สวัสดีครับ สำบายดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับ พบพ้อกันอีกคือเก่าครับผมกับผมบ่าวโจ๊ก in Japan นะครับอยู่ในช่วง ตามฮอยอีสานครับแต่ว่าเมื่อนี้ครับเป็นคลิปพิเศษครับสิมาแนะนำช่องเกี่ยวกับ คาถานะครับเกี่ยวกับประวัติครูบาอาจารย์นะครับ ก็คืออีกช่องหนึ่งของผมเองนะครับเนาะเป็นช่อง นี่ครับ บ่าวเฒ่าเล่าเรื่องนะครับก็สิเป็นช่องที่เกี่ยวกับพระคาถานะครับประวัติเกจิอาจารย์นะครับประวัติครูบาอาจารย์นะครับหรือว่าประวัติวันสำคัญต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นช่องน้องใหม่ครับเพิ่งเฮ็ดออกมานะครับพี่น้องท่านใดนะครับ สนใจเรื่องเกี่ยวกับคาถานะครับเกี่ยวกับ บทสวดมนต์ต่างๆนะครับบ่ว่าจะเป็นบทสวดมนต์ก่อนนอนนะครับ เป็นประวัติของพระพยอมนะครับเป็นประวัติของหลวงปู่เสริมนะครับ หรือว่าสิเป็นมนต์คาถาขุนแผนนะครับคาถาเงินล้าน คาถา สะท้อนกลับนะครับหรือว่าสิเป็นบทสวดมนต์ก่อนนอนนะครับ ประวัติบั้งไฟพญานาคนะครับหรือว่า สิเป็นเรื่องเล่านะครับที่เกี่ยวกับประวัติครูบาอาจารย์นะครับอย่างเช่น หลวงปู่อินทวายนะครับที่เพิ่น ได้บอกให้เทวดา ฝนหยุดตกนะครับก็เป็นที่อัศจรรย์นะครับอันนี้ก็เป็นพระสุปฏิปันโนอีกองค์หนึ่งนะครับในยุคปัจจุบันนะครับ พี่น้องท่านใดที่มักนะครับเกี่ยวกับ สายนี้นะครับอยู่ผมจะทิมลิงก์ไว้ใต้ล่างคอมเมนต์นะครับ ตรงคำอธิบายนะครับเนาะแล้วก็ที่คอมเมนต์นำนะครับก็ลองกดเข้าไปเบิ่งครับคันมักก็กดติดตามนะครับ กดสั่นกระดิ่งไว้นะครับเพื่อสิบ่ได้ พลาด เวลามีคลิปใหม่ๆลงนะครับถ้าเป็นช่องรองนะครับช่องนั้นผมสิเฮ็ดลงคลิปทุกอาทิตย์นะครับเนาะ เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมนะครับอนุรักษ์อีกแขนงหนึ่งครับอนุรักษ์มนต์คาถานะครับบ่ให้มันเสื่อมสูญไปนะครับ บางคนอาจจะคิดว่างมงายบ่นะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ถ้าไผสิยึดเป็นหลักวิทยาศาสตร์นะครับตรงนี้ผมก็ถือว่ามันเป็นจิตวิทยาครับ คือเพิ่มความมั่นใจนะครับคืออย่างเฮาศรัทธาครูบาอาจารย์จากองค์หนึ่งเนี่ยเพิ่นอาจจะให้ก้อนขี้หินเฮามาหรือก้อนอิหยังเฮามาก็ได้ครับแต่เฮามีความศรัทธาในตัวเพิ่นกำลังใจเฮาไปใส่มาใส่ไปรบราฆ่าฟันหรือสิไปค้าขายนะครับเฮามีความมั่นใจกล้าเว้ากล้าพูดกล้าคุยนะครับตรงนี้นะครับมันก็ซอยให้ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างดีขึ้นนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมเองผมก็มีคาถาหลายๆบทนะครับ ที่ผมก็ใช้อยู่นะครับ เป็นบทสวดมนต์ก่อนนอนหรือว่าบทสวดมนต์ต่างๆนะครับ ผมก็ยังใช้อยู่นะครับ พี่น้องลองไปพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิมาแนะนำสองสามนี้นะครับ ผมจะอธิบายแบบบ้านๆครับ แบบเข้าใจง่ายๆนะครับ เข้าใจง่ายๆ ตามหลักที่ใช้จับกับชีวิตประจำวันนะครับ ตามหลักที่ผมใช้อยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับ คือเอาแบบเข้าใจง่าย บ่ต้องมีหลักการหยังหลายครับ เว้ากันแบบบ้านๆง่ายๆ คือกันกับช่องนี้แหละครับผม ฝากไว้อีกช่องหนึ่งนะครับเด้อ ไปพิจารณาเบิ่งนะครับ มื้อนี้ก็มาบอกสั้นๆแค่นี้แหละครับผม ก็ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ
สัมปัตติจฉามิ สัมมาสัมพุทธัสสะ พระอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ อิติสัมมาสัมพุทธัสสะ พระอรหังรักษา มหาวิชโยโหหิ อะ